กราบนมัสการเจ้าค่ะนมเปรี้ยวมีจุลจุจุลินทรีย์ถ้าถือศีลแปดทานถือว่าเราฆ่าสัตว์ไหมเจ้าค่ะเอาครับเอาจุลินทรีย์เลยนะ จุลินทรีย์ไม่ตายง่ายแล้วครับโยม จุลินทรีย์เข้าไป ถ้าคุณคุณอย่างนี้คุณคุณมองเหรอ คุณต้องมองว่าจุลินทรีย์คือยา แล้วคุณจะโล่ง คุณอย่ามองว่าจุลินทรีย์มาแปลผิดนิดเดียวคุณ คุณไปไหนก็ไม่รู้ จุลินทรีย์ที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยคือเป็นยาช่วยย่อยอาหารช่วยทำให้มัน ขับถ่ายได้ดีไม่ตกค้าง นะพลิกนิดเดียวคุณอ๋อโล่งเลย นะครับ นะแค่นี้นี่คือสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะที่คุณจะต้องรู้ นะคุณกินยาคูกันแล้วเขามีเพาะจุลินทรีย์นะเพื่อแบคทีเรียเข้าไปลำไส้แล้วอะไรพวกนี้ นะครับ ดังนั้นฉันได้ นะครับ มีกรดมามิโนมีกรดอะไรนะนี่คือทางทางทางวิทยาศาสตร์นะครับ พระพุทธองค์เนี่ย สมอเนี่ย น้ำมูดเน่านี่คือน้ำปัสสาวะนะครับตอนนั้นไม่มีเกลือ ปัสสาวะเรามีเกลือ ก็ใช้ ใช้สมองดองสมอเนี่ยนะครับดองสมอแล้วสามเดือนตากแดดให้มัน มันไอไอแอมโมเนียที่ของของปัสสาวะมันระเหยออกไปหมด เหลือแต่เกลือที่ที่มาดองนั่นเนี่ย เป็นยานะครับ ฉันได้ตลอดชีวิตนะครับ แล้วในนั้นก็มีจุลินทรีย์ ดังนั้นคุณมองจุลินทรีย์ว่าเป็นยามันจบ นะครับ นะครับ บางทีเทศโอ้โหเทศแล้ว พาเรางงอ่ะ จุลินทรีย์ที่คุณเป็นมะเร็งคุณเป็นอะไรเนี่ย พอมันมีไอ้พวกตัวไม่ดีเยอะกว่าตัวดี ร่างกายต้องมีจุลินทรีย์ครับต้องมีมีแบคทีเรียต้องมีอะไรที่มันรักษาสมดุลของร่างกายมันเป็น ทางเคมี นะครับให้คุณมองว่าเป็นยาพระพุทธเจ้าอนุญาตนะครับ น้ำบูดเน่าเนี่ยดองปลาหมอพิเภกดีงูอะไรพวกนี้ รุ่นคุณยังถามขนาดนี้นะครับ ถ้ารุ่นต่อไปหลานคุณ ลูกคุณหลานคุณ เอ ไอ นี่ งงในงงครับ ไม่มีที่มาที่ไปไม่มีอ้างอิงไม่มีอะไรเลยมาจากไหนใครเป็นคนพูดและเอามาพูดต่อเนี่ย คุณจะหนักกว่านี้ครับรุ่นต่อไปอาตมาคงไม่ได้อยู่ตอบแล้ว รุ่นต่อไปใครจะตอบล่ะครับ นะครับ ไม่ผิดแล้วค่ะการผิดศีลข้อหนึ่งฆ่าสัตว์ไม่นะครับมองเป็นยาขี้ลา เย็นจะผิดศีลข้อหกไหม ถ้าทานตอนเย็นจะผิดศีลข้อหก <laughs> ข้อหกอะไรวิกาลโภชนาไม่ค่ะ คือน้ำปานะเนี่ยมันมีมันมีไอ้นั่นอยู่แล้วครับคุณจะอะไรก็ต้องมี แต่เขาถือว่าเป็น เป็นส่วนถ้าไม่ดีก็เป็นส่วนน้อยดีจะเป็นส่วนใหญ่เพื่อให้ขับถ่าย เรื่องของเรื่องจุลินทรีย์ก็ช่วยการขับถ่ายครับ แล้วถ้าคุณไม่ขับถ่ายนะครับท้องผูกคืออุจจาระแข็ง อาตมาไปตรวจแล้วไปส่องกล้อง ทวารมาแล้วตรวจลำไส้แล้ว คุณจะเป็นเนื้องอกแล้วก็เป็นมะเร็งนะครับ อันนี้หนักกว่านะ แล้วหลายคนเนี่ยที่อาตมาก็ดูหมอเขาหลายคน เขาเรียกว่าพวกสายสายสุขภาพอะสายคลีนน่ะ ก็ป่วยไม่ต่างจากคนที่ไอ้นั่นเลยนะครับ มีออกออก ออกทีวีอันนึงเป็นข่าวอันนึงไอ้ไอ้องค์การสุขภาพเพื่ออะไรพวกนี้ เขาออกมาบอกไม่ได้ผมไม่เคยสูบบุหรี่เลยแต่เจาะคอแล้วก็ต้องใช้เสียงพูด นะครับไม่ได้สูบบุหรี่เลยนะครับ ดังนั้นบางทีคุณต้องฟังฟังแล้วอย่าตกใจเรื่องพวกนี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นคุณดูเฉพาะ โรคประจำตัวของคุณซึ่งมันจะบอกว่าคุณ คุณด้อยตรงไหน อย่างอาตมาเนี่ยดูเขาบอกเราระวังเลย นะครับระวังเรื่องกระเพาะ ระวังเรื่องขับถ่าย พออาตมาพูดโรคอาตมาอาตมามีโรคงั้นเนี่ยโยมเอายามาถวายเต็มเลยไม่ต้องถวายครับ อาตมามีเต็มเลย เดี๋ยวทั้งสมุนไพรทั้งอะไรมาเต็มหมด พอบอกป่วยตรงนี้หน่อยมากันเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพอบอกเหงือกเหงือกบวมเดี๋ยวมาแล้ว ขอบคุณขอบคุณไม่ต้องครับ นะครับ นะ การที่โยมถวายเครื่องดื่ม ชูกำลังให้พระจะมีโทษหรือไม่เช่นลิโพกระทิงก็แล้วแต่ท่านโยมดมสายแล้วก็ได้ครับพระท่านรับหมดนะ แต่ท่านจะฉันไม่ฉันนี่ ก็แล้วแต่ท่านเพราะท่านต้องพิจารณา ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังเห็นที่พระพิจารณานั่นคือ มันแสลงกับโรคประจำตัวท่านไหม แต่ท่านต้องรับโดยไม่ให้เสียเสียนั่นแต่ว่าถ้าพอท่านไม่ฉันท่านก็ อาจจะถวายองค์อื่นหรือเป็นกองกลางไป คุณต้องเข้าใจนะครับ นะครับนะดีแล้วที่ถาม อาจจะได้ได้แต่เทศทิ้งไว้ในในคลิป เกิดใครมาปุ๊บ นะครับโพะได้เลย อย่างหนึ่งที่โยมจะต้องเข้าใจบางทีทำไมไม่ได้เลยอย่าง เมื่อกี้จดหมายฉบับแรกผมบอก มันเป็นระบบกรรมบังตาปัญญาไม่ ไม่ตีแตก นะครับทั้งๆที่โยมไม่เป็นคนมีการศึกษาสูงมากไม่ได้นั่นเลยแต่บางทีมัน ตีความไปเรื่องอื่นไปไปซะเฉยเลย นะครับความจริงถ้าพูดตรงๆอย่างอาตมาพูดเนี่ยอ๋อแหละ แต่บางทีโยมคิดเองไม่ได้ทั้งๆที่เรียนมาเหมือนกันความรู้แค่นี้พื้นฐาน แต่มันไม่ออก นึกเองไม่ออกเนี่ย มันบังตา ถ้าตัวนี้บางทีก็พาหลงทางไป เยอะครับ นะครับอันนี้มันพูดถึงกฎแห่งกรรมคุณไม่ต้องไป ถึงขนาดนั้นเอาแค่ เก็บวิธีแก้กรรมฐานแก้กรรมได้ไงก็ กำหนด สังขารที่ไม่ปรุงแต่ง แล้วคุณได้แก้กรรมคุณจะรู้เข้าใจเลยมันจะโอ้พออันนี้นิ่งแล้วเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกมีอานิสงส์เขาเรียกว่าปัญญามจะขึ้นมา เดี๋ยวได้เห็นได้ยินได้ฟังพอปึ๊กกึกเลย นะครับ เทศไปเมื่อคราวที่แล้วอภัตตปิฎกพระที่แล้วเนี่ยเทศเรื่อง พราหมณ์คนหนึ่งเขามา มาว่าพุทธเจ้าว่าท่านสั่งให้ สำรวมในตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยท่านเป็นคนที่ ขัดขวางอ่ะขัดขวางความสุขนะครับความจริงตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะต้องทำหน้าที่ของเขาให้มีความสุข นี่พราหมณ์นะครับมามาเถียงกับพระพุทธเจ้าเทศไปแล้วโยมไปหาฟังได้ พระองค์บอกมันไม่ใช่มันคนละเรื่อง นะครับ ก็คือสังขารปรุงแต่งนี่ พระองค์แก้ด้วยสังขารความไม่เที่ยงก่อนเลยนะครับ พระองค์จะจี้เรื่องความไม่เที่ยงก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้คุณปรุงแต่ง เกินรั้ว นะครับ